สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้ เรามาอยู่กับกล้วยด่างอีกหนึ่งตัวครับเป็นกล้วยที่ผมเคยทำคลิปลงปลูกไว้ในรองเนาะ ปัจจุบันเขากลายเป็นแม่พันธุ์ไปแล้วครับดูต้น ตอนนี้สูงก็สักประมาณ3 เมตร3 เมตรกว่าไปแล้ว และเจ้าตัวนั้นก็คือเจ้ากล้วยตานีด่างครับ ปัจจุบันก็ให้ลูกให้หลานโตและด่างลายสวยเช่นกันครับณตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือมีอยู่3ต้นครับวันนี้จะมาทำการแยกหน่อของเขาออกมาทั้ง3ต้นเลยครับ ภาพอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มพายุเข้าเนาะ ก็ณตอนนี้ก็ยังลงเม็ด นิดๆอยู่ ไป เราไปกันเลยดีกว่าครับไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวฝนจะหนักกว่านี้ นี่แหละครับลวดลายด่างของลูกเขา แล้วต้นเล็ก มีทั้งหมด3ต้นครับมีต้นใหญ่มีต้นกลางนะครับแล้วก็นี่เจ้าต้นเล็กเนาะ วันนี้ก็จะแยกหมดทั้ง3ต้นเลย ขั้นตอนแรกก็จะทำการคลุยดินออกดูก่อนเนาะว่าตัดเขาตรงไหนได้นะครับ กล้วยตานีด่างเป็นกล้วยที่ตัดง่ายอีกหนึ่งประเภทครับเพราะว่าเขาให้ลูกห่างจากแม่พอสมควรเนาะ ก็จะทำให้ตัดได้ง่ายครับ นี่เขาห่างแบบนี้เลยเนาะ เราก็จะทำการ ตัดได้ง่ายขึ้น ไม่ชิดแม่เหมือนกล้วยแดงสยามนะครับ รู้สึกว่ามีดผมจะเล็กไปแล้ว โอ้โห ไม่มีรากติดมาเลย ไงงั้นล่ะ ได้แล้วครับ แต่ไม่มีรากติดมาเลย งานเข้าแล้วตอนนี้ อ่ะวางมานี่ก่อนเนาะ ต่อไปต้นที่2เลย ต้องใจเย็นกว่าเดิมนะครับเมื่อกี้ผมใจร้อนไปนิดนึง รากไม่มาเลย นี่ครับดูดินใบก้ามปูของเรา ใช้มานานมากแล้วนะครับตอนนี้ เป็นดินที่ดีมากแล้วก็ไม่ แน่น ร่วนซุยดีครับ นี่ดูจากการคุยก็ดูรู้ครับ ทำไมไม่มีรากติดมาเลยล่ะลูก งั้นเดี๋ยวผมต้องแซะ ชิดแม่หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมเอามีดใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งครับ ต้องใช้เสียมแล้ว ต้นอย่างนี้ นี่ครับ ขุดมาแล้ว เรียบร้อยมีเขี้ยวมีรากมาเรียบร้อยครับเจ้าตัวเล็กผมใจร้อนไปนิดนึง ก็เลย ไม่ได้ลากเขามาเลย อ่ะเหลือต้นหนึ่งครับเดี๋ยวผมขยับเข้าข้างในเนาะ ตอนนี้เอาต้นใหญ่ กล้วยตานีด่างก็เป็นกล้วยอีกหนึ่งประเภทครับที่มีความด่างสวยงามมากนะครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวผมตัดเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ดูลวดลายเขาเนาะ และปัจจุบัน มีราคาที่ถูกลงมากแล้วครับ ตอนนี้ซื้อกันได้สบายๆแล้ว ลากขาด นิดหน่อย โอเค ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมกบดินก่อนเนาะ นี่คืออุทาหรณ์แล้วครับ ใช้อุปกรณ์ให้ถูกกับงาน จริงๆแล้วผมต้องใช้เสียมแต่แรกแหละ ดันมาใช้ไอ้มีดอันน้อยนี้เจ้าตัวเล็กก็เลยไม่ได้ลากติดมาเลย ก็เดี๋ยวทำการชำเขาก่อนเนาะไปครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการตัด แยกลูก เจ้าตานีด่างครับ เรามาดูความสวยงามของเขากันก่อนครับนี่คือเจ้าต้นเล็กครับ ดูลายด่างของเขาครับ สวยไหม นี่ดูลายแต่ละใบลวดลายของแต่ละใบของเขาครับ เจ้าต้นเล็กแต่เจ้าต้นเล็กเนี่ยตอนนี้มีปัญหาแล้วก็คือผมตัด ไม่ติดรากเลยสักเส้นหนึ่งครับ ส่วนเจ้าตัวนี้เจ้าต้นกลาง ต้นกลางใบล่าสุดนี่ด่างน้อยนิดนึงครับแต่ก็ยังติดด่างอยู่เนาะ แล้วก็ใบที่กำลังจะกลางนี่ด่างสวยมากเลยครับนี่เห็นไหมเห็นขาวๆตรงนี้ไหมครับ นี่คือใบก่อนครับใบก่อนหน้านั้น สวยงามมาก และก็เจ้าต้นที่ใหญ่ครับ นี่ใหญ่จริงๆ ก็มีด่าง ตัวนี้ด่างน้อยนิดนึงครับ แต่ก็โอเคถือว่าสวยครับเจ้าตัวนี้ แต่ก็ยังโอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะมาชำเจ้า ต้นที่ไม่มีรากครับ พลาดแล้วผมไม่น่าเลยใจร้อนไปนิดนึงกลัวฝน ก็โอเคครับไป ผมจะใช้2อย่างครับวันนี้ก็คือจะใช้กาบมะพร้าวสับ เยอะนิดนึงเนาะ2 ต่อ 1เลยครับแล้วก็ ใช้ดิน ใช้กาบมะพร้าวสับ2ส่วน ใช้ดิน1ส่วนครับ พอ เคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะลองกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับครับ ก็จะชำเขาไว้ก่อน เรียบร้อยครับ เจ้าต้นน้อย ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำไป อบเร่งรากครับเพื่อให้เขา แตกรากใหม่ได้เร็วขึ้นเนาะเจ้าต้นเล็ก ส่วนเจ้าสองต้นนี้ เจ้าตัวนี้ชำก่อนดีกว่ามั้ง ชำไปเลยครับทั้งคู่เลย ผสมดินใหม่ เดี๋ยวเจ้าต้นใหญ่ผมมาลงหลังบ้านดีกว่าไม่ชำหรอก เขาแข็งแรงแล้วเนาะ ทำเป็นแม่พันธุ์เพิ่มอีกหนึ่งต้นครับ นี่ตัวนี้ด่างสวย ต้นใหญ่ ต้นกลางไม่ใช่ต้นใหญ่ เรียบร้อยครับ สำหรับการชำเจ้าสองต้นนี้ส่วนเจ้าต้นใหญ่นี่เดี๋ยวผมเอาไปลงหลังบ้าน ลงดินเลย ใครสนใจเจ้าสองต้นนี้สามารถคอมเมนต์ หรือเข้าไปบวกเพื่อน ใน Facebook ครับแล้วก็ทักมาแชทคุยกันได้นะครับ เจ้าต้นนี้เจ้าต้นเล็กนี่ผมให้ในราคา450 บาทรวมส่งครับ ทั่วประเทศจัดส่งทั่วประเทศเลย450 บาทรวมส่ง แต่ เจ้าต้นนี้ผมขอชำให้เขารอดก่อนนะครับถึงจะจัดส่งนะ ใครสนใจเข้ามามัดจำหรือเข้ามาจองกันไว้ได้ครับ ส่วนเจ้าต้นกลางนี้ ผมให้ในราคา650 บาทรวมส่งครับ ส่ง ไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศครับ ใครสนใจคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับหรือโทรมาสั่งจองก็ได้ครับ 0809377399 ครับ จะขอชำ ให้แน่ใจว่าเขารอด สักประมาณ1อาทิตย์ครับแล้วจะจัดส่งให้สำหรับคนที่สนใจนะครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนการ์เด้นด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ